ดูดวงชาวราศีมังกรบีบบังคับให้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาให้รวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีของชาวราศีมังกรบังเกิดขึ้นแล้ว รับโชคชะตามีการต่อสู้ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขโชคชะตานะผมนี่ครับ เหรียญพระชัยหลังช้าง นะครับเหรียญพระชัยหลังช้างหลวงปู่ฤาษีดำท่านว่าพบติดตัวไว้หรือว่าวางไว้ที่บ้านนะครับท่านบารมีท่านครอบไว้ทั้งหลัง ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ดีข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นหามาพบติดตัวไว้ก็ได้ นะป้องกันเพศภัยต่างหากนะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ดีใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองเข้ามาให้จัดเต็ม สิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องรับโอกาสดีๆ จังหวะดีๆมาแล้วโอกาสดีๆมาแล้วจะรออะไรล่ะ ในเมื่อโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาอยู่ในจังหวะดีๆท่านก็ควรรับจังหวะดีๆเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จแช่มชื่อราบรื่นเป็นไปได้ดีแล้วผมใครบางคนรู้สึกย่ำแย่ ในการดีของท่าน เพราะฉะนั้นก็ควรปิดวาจาเงียบข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ใครเจ็บข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ใครรู้สึกย่ำแย่ แล้วมันเป็นอะไรกันนักหนาอยู่ให้คนอื่นอิจฉาหรือยังไง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจิตใจมีดดาบปักตรงกลางใจเจ็บหรือไม่ครับ ถ้าเจ็บแล้วจะทำยังไงจะไม่สู้เหรอครับไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างท่านเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาเข้าข้างท่านเรียบร้อยแล้ว หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นข่าวดีบังเกิดนะครับผมท่านจะทำอะไรนะครับเมจิกเชียวเกิดขึ้นเลยสายยานองค์เทพนะครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำดวงชะตาท่านไหว้เก้าวัดเก้าวาหนุนนำโชคชะตาลองไหว้ดูนะ ไม่มีอะไรเสียหายจุดเทียนนับโชคลาภสุขภาพนะครับผมดวงชะตาเปิดนะครับผมจุดเทียนล้านนา เขียนชื่อลงไปลงอักขระจุดเทียนจุดเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องต้นปีตอนนี้ก็ได้ เดินไปนะครับผมไปที่วัดที่เชียงใหม่มีนะครับผมจุดเทียนนะครับผมหรือกรุงเทพก็มีนะ รับลองหาดูรับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีอัศวินนำถ้วยรางวัลมาให้แก่ท่านแล้ว อัศวินนำข่าวดีมาแล้ว ปรับปรุงแก้ไขอย่าบอกว่าท่านไม่รับนะ อย่ายิงนะครับรู้สึกว่าอำนาจบารมีวาสนาข้าพเจ้าไม่ต้องขอการพึ่งพาใครใดทั้งสิ้นอย่าคิดอย่างนั้นจงรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาผู้ใดที่นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้รับให้หมด นะครับไม่มีการที่รู้สึกว่าข้าพเจ้าต้องสู้ยืนหยัดมันไม่ใช่อย่างนั้นนั่นไม่ใช่ดวงชะตาของผู้ที่สุขสบาย รับดวงชะตาของผู้ที่สุขสบายจะต้องอยู่เฉยๆไม่จำเป็นที่จะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นใครให้อะไรมารับให้หมด ครับเมื่อถึงคราวบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินก็ฉุดไม่อยู่ดวงชะตาของท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายในโชคชะตา มีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจ นะครับตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพราะฉะนั้นการตัดสินใจในครั้งนี้ควรที่จะต้องคิด นะครับพินิจให้ดีนะครับไตร่ตรองให้รอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลทำไปตามหลักแห่งความจริงนะครับผมนะแต่ควรที่จะต้องระแวดระวังกับใครบางคนที่คิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีและมอบสิ่งไม่ดีมาให้แก่ทุกท่าน อย่างเช่น เรื่องราวเร้นลับ ครับผมเรื่องไม่ใช่เรื่องเราควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นไม่ใช่เรื่องของเรา ปรับปรุงแก้ไขความอึดอัดเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมอะไรบางอย่างที่เข้ามามอบถ้วยทองให้แก่ท่านแล้ว ท่านจงรับเอาไว้ ครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคครับข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว จงรับพลังดีๆเอาไว้นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจกด Super Thanks นะครับให้ทิปทางช่องนะครับผมร่วมเป็นกัลยาณมิตรกับทางช่องนะครับแช่มชื่นสนับสนุนทางช่อง สวัสดีครับ